ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1089 มีความเป็นคน องค์หญิงทั้งสามก็อยู่ที่นั่นด้วยพวกนางต่างก็เป็นน้องสามีเซี่ยเฉียวจึงไม่ลืมที่จะมองมองหน้าเอาไว้บ้างอย่างน้อยๆนางก็ต้องรู้จักและจดจำได้ องค์หญิงใหญ่อายุ18ปีแล้วพระสนมแต่ละคนก็หน้าตาดีกันทั้งนั้นลูกๆของพวกนางจึงพลอยดูดีไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าฮ่องเต้งปัจจุบันจะอยู่ในวัย40กว่าแล้วแต่เขาก็ยังดูเป็นชายชราที่หล่อเหลาเมื่อมีพ่อแม่เช่นนี้ลูกสาวลูกชายของพวกเขาแต่ละคนจึงพาหน้าตาดีกันไปหมด แน่นอนว่ารัชทายาทต้องหน้าตาดีที่สุดอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามเซี่ยเฉียวพบว่าโหงวเฮ้งขององค์หญิงใหญ่มีเกณฑ์เรื่องความรักก็จริงแต่นางก็ดูมีความกลัดกลุ้มกังวลเล็กน้อยตรงหางตานางมีไฝสีแดงซึ่งไม่ใหญ่มากก็จริงแต่ก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี เพียงแต่วันนี้นางเข้าวังเพื่อไปเยี่ยมทักทายพ่อแม่สามีจึงไม่เหมาะที่จะพูดเรื่องพวกนี้ ในเมื่อเป็นวาระของพวกผู้หญิงรัชทายาทจึงไม่เหมาะที่จะอยู่นานหลังจากผ่านไปสักพักเจ้าเสวียนจิ่งก็จากไปทิ้งนางไว้คนเดียว ถึงกระนั้นเซี่ยเฉียวก็ค่อนข้างมีความมั่นใจและไม่ได้มีอาการตื่นเวทีแต่อย่างใด โดยเฉพาะเมื่อเร็วๆนี้คนตระกูลกู้ได้มาหานาง และพวกเขาก็ยังสามารถแก้ไขเคราะห์ภัยให้ผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งเรื่องนั้นก็ต้องขอบคุณเซี่ยเฉียวที่ได้เตือนพวกเขาไปก่อนหน้านี้ฮองเฮาจึงได้รู้สึกพึงพอใจในตัวนางมากขึ้นไปอีก แต่น่าเสียดายที่สุขภาพร่างกายของเซี่ยเฉียวไม่ค่อยจะดีฮองเฮาจึงเป็นกังวลว่าหากต่อไปรัชทายาทจะไม่มีทายาทสายตรงจะทำอย่างไร วันนี้ลูกสะใภ้ของฮองเฮาทำให้หม่อมฉันได้เปิดหูเปิดตาแล้ว นางหน้าตาโดดเด่นจริงๆหม่อมฉันได้ยินมาว่าบิดาของนางเป็นโจรที่ยอมเข้ากับทางการใช่หรือไม่เพคะ แต่หน้าตานางดูไม่ค่อยเหมือนอย่างนั้นเลยนะนี่ จู่ๆก็มีเสียงหยอกล้อดังลอยมาจากด้านหนึ่ง คำพูดนั้นดูอ่อนโยนฟังดูแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร เซี่ยเฉียวเองก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะเดิมทีบิดาของนางก็เคยเป็นโจรจริงๆเมื่อก่อนครอบครัวนางทำเรื่องน่าอับอายก็จริง แต่ตอนนี้พวกเขาเดินทางสว่างแล้วซึ่งก็คือการเป็นขุนนางรับใช้ทางการ หากจะพูดให้รุนแรงหน่อยฮ่องเต้งแรกของราชวงศ์ปัจจุบันเองก็เป็นโจกบทเหมือนกัน ชายารัชทายาทนั่นคือชายาแห่งหลงอ๋อง นางเพิ่งติดตามหลงอ๋องเข้าวังมาด้วยกันในคราวนี้จึงไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องในวังมากนักฮองเฮาแนะนำให้นางรู้จักเล็กน้อย พอเซี่ยเฉียวได้ยินคำว่าหลงอ๋องแล้วก็อดที่จะมองคนผู้นั้นให้นานขึ้นอีกนิดไม่ได้ โหงวเฮ้งของนางไม่ได้เป็นแบบที่เซี่ยเฉียวชอบ หลังจากที่เซี่ยเฉียวมองได้สักพักนางก็รู้สึกไม่สบายตาและไม่อยากจะมองอีก จึงได้นั่งหลุบตาลงเสียฮองเฮาแม้ว่าหม่อมฉันจะเพิ่งมาถึงเมืองหลวงได้ไม่นาน แต่ก็ได้ยินเรื่องตระกูลเซี่ยมาไม่น้อยเลย และมีความรู้สึกสงสัยใคร่รู้ในตัวแม่นางเซี่ยผู้นี้ยิ่งนัก ก่อนหน้านี้หม่อมฉันยังขอให้ท่านอ๋องส่งของขวัญไปให้นางมากๆหน่อย ใครจะไปนึกว่าบ้านโจรนี้จะรู้มารยาทไม่น้อยเลย เพียงไม่นานของขวัญนั้นก็ถูกนำมาถวายให้ฝ่าบาทเสียแล้วพระชายาหลงอ๋องพูดไปยิ้มไปท่าทางเหมือนนางกำลังพูดเรื่องธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งเท่านั้น เมื่อวานเซี่ยเฉียวเพิ่งจะมีงานแต่งไปวันนี้พระชายาหลงอ๋องก็จะมาแสดงอำนาจบารมีต่อหน้านางเสียแล้ว เซี่ยเฉียวหัวเราะออกมาเบาๆด้วยน้ำเสียงไพเราะเสนาะหูยิ่งนัก ชายารัชทายาทหัวเราะด้วยเรื่องอันใดหรือว่าเห็นด้วยกับที่ข้าพูดชายาหลงอ๋องเอ่ยขึ้นมาอีกฮองเฮากลับไม่ได้เอ่ยอะไร ตอนนี้เซี่ยเฉียวไม่ได้เป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลเซี่ยอีกแล้ว แต่นางเป็นชายารัชทายาท ด้วยสถานะเช่นนี้หากนางไม่สามารถจัดการแม้แต่เรื่องเล็กๆเช่นนี้ได้ต่อไปก็อย่าได้คิดจะออกจากบ้านเลยให้นางขังตัวเองไว้ในบ้านหลบซ่อนตัวจากผู้คนเสียจะดีกว่า พระชายาหลงอ๋องกล่าวถูกต้องแล้ว ยุคสมัยนี้โจรก็ยังเป็นขุนนางได้แล้วยังจะมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อีกบิดาของข้ารู้มารยาทก็เลยดูน่าขบขันและน่าแปลกใจเหมือนสัตว์ร้ายที่สามารถใช้ตะเกียบกินข้าวได้ในสายตาของพระชายาหลงอ๋อง แต่การที่พระชายาหลงอ๋องส่งของขวัญใหญ่ที่เกินไปมาให้ก็อาจจะเหมือนกับมนุษย์ที่ไม่ยอมทำเรื่องที่มนุษย์ควรจะทำ แต่กลับเลียนแบบสัตว์ที่คอยกัดกินคน ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากนัก โชคดีที่บิดาของข้ามองความเป็นคนออกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไรพระชายาหลงอ๋องถึงจะยอมถอดหนังสัตว์บนตัวออกเซี่ยเฉียวเอ่ยเบาๆเจ้าพระชายาหลงอ๋องได้ยินเช่นนั้นก็ลุกขึ้นยืนด้วยความโกรธทันทีเจ้ากล้าว่าข้ากับท่านอ๋อง ข้าทำอย่างนั้นหรือเซี่ยเฉียวมองหน้านางอย่างไม่รู้ไม่ชี้ข้าไม่ได้พูดไปตามที่พระชายาว่าหรอกหรือข้าก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรนี่ ตอนที่1090ไม่ดูตาม้าตาเรือ เซี่ยเฉียวยังคงนั่งอย่างสงบนิ่งนางไม่ได้โกรธ และก็ไม่ได้ตื่นเต้นลนลานอะไรด้วยใบหน้าของนางยังคงประดับไปด้วยรอยยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ สีหน้าของพระชายาหลงอ๋องเปลี่ยนไปในทันทีนางโกรธมากแต่ก็ไม่สามารถที่จะโวยวายทำเป็นเรื่องใหญ่ได้ นางต้องคอยกดข่มโทสะเอาไว้ไม่รู้เหมือนกันว่าพระชายารัชทายาทมีอะไรพิเศษที่ตรงไหนจึงทำให้รัชทายาทถูกใจเจ้าได้ อาจจะเพราะบิดาของข้าเป็นโจรกระมังถึงได้ดูพิเศษไม่เหมือนใครดีเซี่ยเฉียวตอบอย่างง่ายๆ พอเซี่ยเฉียวพูดเช่นนั้นก็มีหลายคนอดหัวเราะออกมาไม่ได้ นั่นไม่ใช่ความพิเศษหรอกหรือ หลายร้อยปีมานี้พวกนางก็ยังไม่เคยพบเห็นการที่โจรยอมจำนนเข้ากับทางการได้อย่างราบรื่นเช่นนี้มาก่อนแถมยังเลี้ยงดูลูกสาวมาจนได้เป็นถึงชายรัชทายาทด้วย ในเมื่อชายารัชทายาทแต่งงานเข้าวังมาแล้วก็ต้องหัดเรียนรู้มารยาทเสียหน่อยนะจะเอะคำสองคำก็โจรออกมาอย่างนี้ไม่ได้หรือเจ้าเห็นว่าราชวงศ์นี้เป็นอะไรไปแล้วพระชายาหลงอ๋องพยายามระงับอารมณ์และทำให้ตนเองดูมากบารมีอย่างเต็มที่ นางกล้าต่อว่าเซี่ยเฉียวเพราะหลงอ๋องเป็นน้องชายแท้ๆของฮ่องเต้ และนางเองก็ยังถือได้ว่าเป็นผู้อาวุโสของรัชทายาทและพระชายาของเขาด้วย การที่ผู้อาวุโสจะตำหนิอะไรสักเล็กน้อยย่อมไม่เป็นไรอยู่แล้ว ถึงอย่างไรนางก็แค่ตำหนิชายรัชทายาทเท่านั้นไม่ได้ตำหนิรัชทายาทเสียหน่อย พระชายาหลงอ๋องพูดถูกแล้วใครเล่าจะไม่มีอดีตบิดาของข้าเคยเดินทางผิดมาก่อน ดีที่เขากลับตัวกลับใจทันใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อไถ่บาปอดีตโจรผู้นั้นได้ตายในสนามรบไปแล้ว บัดนี้ท่านกลายเป็นคนใหม่คือแม่ทัพชานเจี้ยนใต้เท้าเซี่ยเซี่ยเฉียวเอ่ยด้วยท่าทีเห็นด้วยและเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆพระชายาหลงอ๋องมองนางด้วยสายตาลึกซึ้ง แม่นางน้อยผู้นี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆคำพูดคำจาฉลาดคมคายไม่เบาแถมยังมีรูปร่างหน้าตาที่มีเสน่ห์รัชทายาทแต่งกับนางก็เหมาะสมแล้ว เซี่ยเฉียวทำตัวเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางยังรักษาท่าทีสงบนิ่งไว้เหมือนเดิมไม่มีใครสามารถจับผิดท่าทางของนางได้ทั้งนั้น เพียงแต่ตอนที่พระชายาหลงอ๋องกำลังจะเอ่ยปากพูดอะไรกับนางอีกเซี่ยเฉียวก็เอามือกุมหน้าอกนิ้วหน้าท่าทางเหมือนคนมีอาการใจสั่นและอึดอัด ฮองเฮาเห็นเช่นนั้นก็รีบเอ่ยถามทันทีเจ้าไม่สบายหรือ เสด็จแม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกเพคะ เพียงแต่หม่อมฉันค่อนข้างบอบบางทนโมโหไม่ค่อยได้โชคดีที่พอแต่งกับรัชทายาทแล้วมีเสด็จพ่อกับเสด็จแม่คอยปกป้องจึงไม่ค่อยมีคนไม่ดูตาม้าตาเรือมาทำให้หม่อมฉันโกรธจนอาการกำเริบอีกเซี่ยเฉียวเอ่ยเรียบๆพอนางพูดอย่างนั้นออกมาพระชายาหลงอ๋องจะพูดอะไรได้อีกเล่า นางก็คือคนที่ไม่ดูตาม้าตาเรือคนนั้นไปแล้วสิ สุขภาพร่างกายของเจ้าไม่ค่อยดีรัชทายาทก็กำลังรอเจ้าอยู่ที่ตำหนักข้างนี้เอง หากอย่างนั้นเจ้ากลับไปก่อนเถอะฮองเฮาเอ่ยพร้อมรอยยิ้มก่อนจะหันไปยังสตรีสูงศักดิ์คนอื่นๆเด็กทั้งสองเพิ่งจะแต่งงานกำลังอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามันนะ คนอื่นๆต่างก็เออเห็นด้วยไปตามๆกัน เซี่ยเฉียวคารวะขอตัวจากไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่นางจากไปแล้วพระชายาหลงอ๋องก็เอ่ยขึ้นอีกหม่อมฉันได้ยินมาว่าสุขภาพร่างกายของชายารัชทายาทไม่ค่อยจะดีนัก รัชทายาทจะมีแค่นางคนเดียวอย่างนี้ก็คงไม่เหมาะ ในเมื่อแต่งตั้งชายาเอกไปแล้ว ก็น่าที่จะแต่งตั้งชายารองอีกสักสองคนมาคอยปรนนิบัติรับใช้ถึงอย่างไรการจะแต่งตั้งชายารองนั้นอาจจะต้องใช้เวลาคัดเลือกให้ดี แต่การเลือกสนมหรือเหลียงหยวนสักจำนวนหนึ่งก็น่าจะพอทำได้นะเพคะ ฮองเฮาเองก็ทรงกลัดกลุ้มเรื่องนี้เช่นกัน นางเองก็เป็นชายาเอกและมีความรักใคร่ลึกซึ้งกับฮ่องเต้ดีอยู่แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น นางก็ยังต้องยอมให้ฮ่องเต้รับสนมคนอื่นเข้ามาเลย ถ้าหากชายารัชทายาทร่างกายแข็งแรงก็ยังพอที่จะรออีก3 ปี 5 ปีจึงค่อยพูดเรื่องนี้กันได้ถึงเวลานั้นเมื่อนางมีลูกและมีความมั่นคงแล้วค่อยพิจารณารับอนุก็ยังไม่สาย แต่ตอนนี้สุขภาพของนางย่ำแย่ขนาดนี้และก็ไม่รู้เลยว่านางจะสามารถมีลูกได้หรือไม่ ถึงอย่างไรลูกชายของนางก็เป็นถึงรัชทายาทและอายุอานามก็ไม่น้อยแล้วเรื่องนี้จึงไม่สามารถจะผัดผ่อนให้ล่าช้าออกไปได้อีก แน่นอนว่าลูกชายของนางเพิ่งจะแต่งงาน นางจึงไม่อยากที่จะขัดความสุขของลูกชายและลูกสะใภ้ในเวลานี้ เรื่องนี้ไม่เร่งด่วนรัชทายาทย่อมมีความคิดของเขาเองหากเขาถูกใจแม่นางบ้านไหนขึ้นมาจริงๆก็คงมาขอข้าเองไหนเลยข้าจะต้องออกหน้าจัดการให้สีหน้าท่าทางของนางสง่างาม นางรู้จักลูกชายของตนเองดี ลูกชายของนางชอบพอแม่นางเซี่ยด้วยใจจริงเขาทนุถนอมนางอย่างกับอะไรดี ให้เขาไปมองหาคนอื่นเวลานี้สิถึงจะแปลก ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1091ดื้อจริงๆ พระฮองเฮารู้จักรัชทายาทดี นางจึงไม่คิดที่จะสอดมือเข้าไปยุ่งเรื่องบ้านของเขา ลูกชายของนางมีความคิดเป็นของตัวเองถ้าหากนางยังอยากเข้าไปยุ่มย่ามอีกลูกชายของนางก็จะเอาใจออกห่างในไม่ช้าก็เร็วรัชทายาทไม่เคยเหลวไหลเลอะเลือนในเรื่องสำคัญซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญเพียงพอแล้วเขาคงไม่ปล่อยให้บ้านเมืองไม่มีทายาทสืบทอดหรอก พอฮองเฮาคิดได้เช่นนั้นก็ยิ่งปล่อยวางใจกว้างมากขึ้น หลงเฟยคิดว่าฮองเฮาโง่เขลา ทรงเลือกแล้วเลือกอีกกลับได้ผู้หญิงที่ไม่มีแรงหนุนจากครอบครัวทั้งยังปากเสียแบบนี้มาเป็นลูกสะใภ้ แต่ในเมื่อตอนนี้ฮองเฮาไม่ยอมแสดงท่าทีอะไร นางเองก็ไม่ควรจะพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ส่วนทางฝ่ายเซี่ยเฉียวเมื่อนางพบเจ้าเสวียนจิ่ง นางก็พูดเรื่องที่หลงเฟยพุ่งเป้านางกับเขาทันทีโดยไม่เกรงใจท่านเคยล่วงเกินหลงอ๋องบ้างหรือไม่ เขาถูกขับออกจากเมืองหลวงไปพร้อมกับเสด็จลุงตอนที่ขี่ม้าและทำคนตายกลางถนนที่ที่ถูกให้ไปครองศักดินาก็ไม่ค่อยดีนักเจ้าเสวียนจิ่งครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยเขาไม่ค่อยกลับเข้ามาในเมืองหลวงในช่วงหลายปีมานี้เขาก็กลับมาแค่ประมาณ3 ครั้งเห็นจะได้ และเคยโกรธข้าด้วย เคยโกรธเซี่ยเฉียวสงสัยใคร่รู้ เจ้าเสวียนจิ่งน่าจะไม่ใช่คนประเภทที่จะหาเรื่องใครก่อน หลงอ๋องอายุยังไม่มาก ตอนที่เขาถูกไล่ออกไปตอนนั้นยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นเท่านั้น หลังจากผ่านไปหลายปี เขาถึงได้รับอนุญาตกลับมาครั้งหนึ่ง ข้าเห็นว่าคนผู้นี้ยังค่อนข้างดูร้ายเจ้าอารมณ์ทำอะไรก็ไม่มีความยับยั้งชั่งใจก็เลยให้สั่งให้คนจัดการเขาเสียหน่อยเดิมที่เขาก็สามารถอยู่ฉลองปีใหม่ในเมืองหลวงได้อยู่หรอก แต่คราวนั้นก็ถูกไล่กลับไปอีก เขากลับมาอีกครั้งในภายหลังก็นับว่าทำตัวดีขึ้นมาก เสด็จพ่อเห็นแก่ความเป็นพี่น้องก็เลยไม่ค่อยจะดุเขานักแถมยังให้รางวัลจำนวนมากด้วยเจ้าเสวียนจิงเอ่ยอีก ถึงอย่างไรตอนที่หลงอ๋องก่อเรื่องเขาก็อายุยังน้อยนักที่ทำเรื่องต่างๆลงไปก็เพราะถูกชี้นำโดยท่านอ๋องผู้เป็นบิดาก็ถือว่าเขาต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย ฮ่องเต้เองก็รู้สึกว่าพระองค์เข้มงวดกับเขามากเกินไปครั้งแรกที่พระองค์เรียกตัวเขากลับเข้าเมืองหลวงเดิมทีก็คิดว่าจะให้เขากลับมาอยู่เมืองหลวงนั่นแหละ แต่ใครจะไปรู้ว่าเขาจะทำผิดซ้ำซากอีกครั้ง ท่านอ๋องชราผู้เป็นบิดาเสียชีวิตเพราะความผิดของตน และหากเขาที่ทำผิดเช่นกันไม่ยอมแก้ไขตัวเองฮ่องเต้ก็ไม่ควรที่จะใจอ่อนมิฉะนั้นคนในจวนหยงหลินอ๋องเองก็คงไม่ศรัทธาในตัวพระองค์ ข้าเห็นว่าโหงวเฮ้งของชายาหลงอ๋องไม่ค่อยจะดีนัก นางน่าจะเป็นคนขี้อิจฉาและไร้สาระพอดูเซี่ยเฉียวเอ่ยออกมาโดยสัญชาตญาณ ต่อไปก็ไม่จำเป็นจะต้องติดต่อไปมาหาสู่กับนางอีกเจ้าเสวียนจิงบีบมือนาง เซี่ยเฉียวพยักหน้า จริงสิสีหน้าขององค์หญิงใหญ่ไม่ค่อยดีนัก ข้าว่านางน่าจะมีเคราะห์รักนะเซี่ยเฉียวเอ่ยเสริม เจ้าเสวียนจิ่งได้ยินเช่นนั้นก็อดยิ้มไม่ได้นิสัยเจ้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆเข้าวังมาทีเดียวก็รู้เห็นอะไรอะไรหมดแล้ว ข้าก็ไม่ได้ตั้งใจจะดูนี่เซี่ยเฉียวเองก็จนใจเหมือนกัน หากอยู่ข้างนอกวังเมื่อนางไม่อยากเงยหน้าไปมองโหงวเฮ้งใครนางก็แค่ก้มหน้าลงเท่านั้นแม้ว่าคนอื่นจะมองว่านางไม่ใส่ใจไม่ให้เกียรติก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก แต่ในวังนางจะทำอย่างนั้นไม่ได้ แต่หากเป็นฮ่องเต้กับฮองเฮาจะมองหน้าตรงๆไม่ได้เพราะเป็นการเสียมารยาทแต่เมื่อเป็นคนอื่นหากนางไม่มองบ้างก็จะเป็นปัญหาใหญ่ได้ เซี่ยเฉียวเองก็ไม่อยากที่จะไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นแต่นี่ไหนๆนางก็เห็นแล้ว ถ้าหากทำเป็นไม่เห็นไม่ยอมพูดออกมาก็จะดูใจจืดใจดำเกินไป หากจะขอให้องค์หญิงใหญ่เอาเหรียญอีแปะทองแดงมาให้ข้าสัก2 เหรียญจะได้หรือไม่เซี่ยเฉียวลังเลเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยกับเขา เจ้าเสวียนจิงอดยิ้มออกมาไม่ได้ เขาคิดว่าเซี่ยเฉียวคงไม่อยากจะปิดบังอีกต่อไปแล้ว ข้ารู้ว่านักพรตจากวัดสุยเย่อย่างพวกเจ้าจะต้องเก็บเงินสำหรับการทำนายดวงชะตาประเดี๋ยวข้าจะสั่งให้คนไปเอาเหรียญทองแดงมา2 เหรียญ เจ้าก็เก็บเอาไว้แล้วกันเจ้าเสวียนจิงตามใจนาง สีหน้าเซี่ยเฉียวดูสับสนเล็กน้อย การทำนายดวงชะตาเป็นการเปิดเผยความลับสวรรค์ถ้าหากนางไม่เก็บเงินบ้างสักเล็กน้อยนางจะสบายใจได้อย่างไรเล่า นางแค่กลัวว่ายิ่งนางเปิดเผยมากเกินไป ตัวตนของนางก็คงยากที่จะปิดบังขึ้นไปทุกที เจ้าเสวียนจิงเห็นว่านางยังไม่ยอมพูดความจริงก็รู้สึกยอมใจนาง นางดื้อจริงๆเขาเอ่ยไปในกับนางมาตั้งหลายครั้งแล้วแต่นางก็ยังแสร้งทำเป็นไม่เข้าใจอีก ตอนที่1092จุดสูงสุดในชีวิต ระหว่างทางกลับวังตะวันออกเจ้าเสวียนจิงครุ่นคิดในขณะที่เซี่ยเฉียวเดินสำรวจไปรอบๆแล้วจู่ๆเขาก็เอ่ยขึ้นมา ข้าได้รับจดหมายจากเจียงจิ้นลู่ ตอนนี้เขาหาน้ำตาวัวได้แค่6 หยดเท่านั้นใช้ความพยายามไปมากทีเดียวเขาอยากจะกลับมาก่อนทั้งที่ยังหาได้ไม่ครบตามจำนวนที่เจ้าบอกก็เลยไม่กล้ากลับมาเขาขอให้ข้าช่วยพูดกับเจ้าหน่อย หาได้6 หยดแล้วหรือเร็วอย่างนั้นเชียวเขาโชคดีอยู่นะเนี่ยนี่เพิ่งจะ 3-4 เดือนเองคงจะหาหมดทั่วทุกหมู่บ้านแล้วกระมังได้มาเท่านั้นก็นับว่าไม่น้อยแล้วล่ะ หากเขาอยากจะกลับมาก็ให้กลับมาเถอะเซี่ยเฉียวตอบโดยสัญชาตญาณ เจ้าเสวียนจิงหัวเราะอย่างอึดอัดเล็กน้อย เซี่ยเฉียวหันกลับไปมองเขาแล้วทันใดนั้นนางก็ได้สติขึ้นมา นางคือเซี่ยเฉียว ไม่ใช่โม่ชูเซิง เจียงจิ้นลู่ไม่รู้จักเซี่ยเฉียวเลยสักนิดแล้วนางยิ่งไม่มีสิทธิ์สั่งให้เขากลับหรือไม่กลับด้วย ใบหน้าของเซี่ยเฉียวซีดขาวนางกุมหน้าอกทันใดท่านหลอกข้า แล้วนางก็ทำหน้าราวกับได้รับความสะเทือนใจอย่างยิ่ง เฉียวเฉียวเจ้าพูดอะไรนะข้าไม่เข้าใจเจ้าเสวียนจิงหัวเราะเสียงดังพอเขาเห็นว่านางจงใจทำท่าทางน่าสงสารเช่นนั้นเขาก็อดใจอ่อนไม่ได้ศิษย์พี่ก็คือศิษย์พี่เจ้าก็คือเจ้าแบบนี้ได้ไหม ข้าสามารถแสร้งทำเป็นไม่รู้ต่อไปได้ ท่านไม่เคยรู้อะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เซี่ยเฉียวท่าทางจริงจัง นางเองก็ยังแซงทำเป็นไม่รู้ว่าเขารู้แล้วต่อไปได้ ตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วต่อไปนี้ตอนที่นางเรียกเขาว่าศิษย์น้องก็จะไม่มีความสุขเหมือนเดิมแล้ว โกรธหรือเจ้าเสวียนจิงเก็บอาการเล็กน้อยข้าเห็นว่าเจ้าต้องแซงทำแบบนั้นต่อหน้าข้าน่าจะลำบากมาก ข้าไม่ลำบากสักนิดข้ามีความสุขมากเซี่ยเฉียวเอ่ยท่าทางจริงจัง เจ้าเสวียนจิงจนปัญญาจริงๆต่อไปเจ้าอยู่บ้านก็เป็นเซี่ยเฉียวพออยู่ข้างนอกก็เรียกข้าว่าศิษย์น้องไม่ต่างอะไรจากเมื่อก่อน ท่านอยากจะมีทั้งสองคนเลยหรือเซี่ยเฉียวขมวดคิ้วและเริ่มทำตัวไม่มีเหตุผลวันนี้ข้าอารมณ์ดีจึงลดกรอบป้องกันตัวลงมิฉะนั้นด้วยความสามารถอย่างท่านหรือจะหลอกข้าได้ ข้าผิดเองเจ้าเสวียนจิงทำหน้าอ่อนๆแล้วโน้มตัวเข้าไปใกล้ๆใบหนูนางเพียงแต่ในเมื่อกรอบป้องกันนี้ลดลงมาแล้วก็ไม่ต้องใส่กลับเข้าไปอีกไหม พวกเราเป็นสามีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันวันแรกสามีอย่างข้าก็อยากที่จะปฏิบัติต่อกันอย่างตรงไปตรงมากับเจ้าน่ะ เซี่ยเฉียวหน้าแดงด้วยความเขินอาย ปฏิบัติต่อกันอย่างตรงไปตรงมาอะไรนะ พูดอะไรออกมาน่าอายไหมเนี่ย เจ้าเสวียนจิงเองก็ไม่รู้ว่านางเขินอายอะไร เขารู้สึกว่านางเหม่อลอยท่าทางเขินอายมากหลังจากที่ผ่านไปสักพักพอพวกเขาเข้าไปถึงห้องชั้นในจู่ๆเขาก็เข้าใจขึ้นมาและจัดการกลืนกินนางทั้งตัว ชีวิตแต่งงานนี้เป็นอะไรที่ช่างและยังอายจริงๆโชคดีที่ตอนนี้สุขภาพของนางดีขึ้นและไม่อย่างนั้นเกรงว่าวันละ3 มื้ออย่างนี้นางคงจะทนไม่ไหว พริบตาเดียวก็ถึงวันที่นางต้องกลับบ้าน เซี่ยเฉียวพาเจ้าเสวียนจิงกลับบ้านตระกูลเซี่ย ถ้าหากเป็นคนอื่นเมื่อรัชทายาทมาบ้านอย่างนี้ก็คงจะประหม่าจนพูดอะไรไม่ออกแต่เซี่ยหนิวซานเป็นพวกทำอะไรไม่ค่อยคิดอยู่แล้วหลังจากที่เขาเห็นหน้ารัชทายาทก็ฉีกยิ้มออกมาทันทีลูกเขยวันนี้หากไม่มาไม่กลับ เซี่ยวเฉียวเกือบเสม ใครจะไม่เมาไม่กลับกับท่าน ตกลงท่านพ่อตาวันนี้ต้องรบกวนท่านแล้วเจ้าเสวียนจิงกลับตอบรับอย่างเบิกบานยิ่ง เซี่ยหนิวซานได้ยินอย่างนั้นก็ยิ่งดีอกดีใจหัวเราะออกมาเสียงดัง มือใหญ่ยังตบบ่าเจ้าเสวียนจิงอีกต่างหากเมื่อก่อนข้าไม่ได้ดูแลท่านให้ดีวันนี้ท่านมาแล้ว พวกเราพ่อตาและลูกเขยก็มาพูดคุยกันสักหน่อยสุราบ้านนี้ก็มีเพียงพอ จริงสิข้าเรียกลูกบุญธรรมของข้ามาดื่มด้วยกันสักกี่จอกดีกว่ามีลูกชายลูกบุญธรรมและลูกเขยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาหมดแล้ว เซี่ยเฉียวเชื่อว่านั่นถือเป็นจุดสูงสุดในชีวิตของบิดานางแล้ว เป็นเรื่องดีที่นางแต่งงานออกเรือนไปกับรัชทายาทแต่ในประวัติศาสตร์ทุกราชวงศ์ที่ผ่านมาคงไม่มีพ่อตาของรัชทายาทคนไหนใจกล้าบ้าบิ่นและไม่เกรงใจใครแบบนี้อีกแล้ว ตอนที่1093ทิ้งพวกเขาเสีย เดิมทีเซี่ยหนิวซานก็ไม่รู้จักความเกรงอกเกรงใจใดๆอยู่แล้วเวลานี้เขาจึงยิ่งรู้สึกมีความสุขจริงๆเวินหลันเฉิงที่ต้องขอลางานเพราะถูกบังคับเรียกตัวมาก็ยิ้มอย่างทำตัวไม่ถูกและรู้สึกจนปัญญาอยู่บ้าง เขาได้แต่หวังว่ารัชทายาทจะไม่ถือสาหาความที่คนนอกอย่างเขาดั้นด้นมาร่วมสนุกครึกครื้นด้วยถึงที่นี่ไม่รู้ว่าเขาจะเกะกะขวางหูขวางตาแค่ไหน ฮูหยินเจ้าก็มาด้วยใช่ไหมดีเลยเจ้าเสวียนจิงเหลือบมองเฝิงหญิงหญิงก่อนจะเอ่ยกับเซี่ยเฉียวข้าจะคุยเล่นกับพ่อตาเสียหน่อยพวกเจ้าเองก็ไม่ได้พบกันนานแล้วนี่ไปคุยกันเถอะไม่ต้องห่วง เซี่ยเฉียวมองเขาอย่างเห็นอกเห็นใจท่านพ่อข้าคอแข็งมาก ไม่เป็นไรข้าก็ยังมีพี่ชายทั้งสองอยู่ด้วยนี่ เจ้าเสวียนจิ่งท่าทางกล้าหาญไม่เบา วันนี้ที่บ้านตระกูลเซี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับค่ายโจรบนภูเขาเลยสักนิด เจ้าเสวียนจิ่งผู้ซึ่งขาวนวลผุดผ่องอย่างนั้นต้องมาขึ้นเขาไปคนเดียวแบบนี้นางเป็นห่วงจริงๆว่าเขาจะได้กลับลงมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ไหม แต่นางเองก็ไม่คิดที่จะอยู่ร่วมการพบปะสังสรรค์กันระหว่างพวกผู้ชายหรอก บิดาของนางโง่เขลาก็จริง แต่พี่ชายใหญ่และเวินหลันเฉิงไม่ได้โง่พวกเขาคงไม่ปล่อยให้เจ้าเสวียนจิงดื่มจนจำบิดาตัวเองไม่ได้หรอก หลังจากที่เซี่ยเฉียวแซงทำเป็นห่วงเป็นใยสักเล็กน้อยแล้ว นางก็คว้าตัวน้องสาวและเฟิงหญิงหญิงเข้าไปที่เรือนหลังอย่างรวดเร็วอวิเซียนเองก็บังเอิญกลับบ้านตระกูลเซี่ยในวันนี้พอดี ตระกูลโจปล่อยตัวเจ้ามาง่ายๆได้อย่างไรนี่เซี่ยเฉียวให้คนเตรียมขนมของว่างมาให้พวกนางก็คุยไปพลางกินไปพลาง พอพูดถึงตระกูลโจขึ้นมาอวีเซียนก็หัวเราะทันทีจะไม่ปล่อยได้อย่างไร พอลูกพี่ลูกน้องของข้ารู้เรื่องที่ข้ารู้จักกับปรมาจารย์โม่แล้ว นางก็รีบเคารพนบหน้าอกกับข้าแทบไม่ทันแล้วนางจะกล้าล่วงเกินข้าได้อย่างไรตระกูลโจยังส่งจดหมายอย่าไปที่ตรงอันให้ข้าได้คาดเดาว่า จดหมายนั้นต้องเขียนอธิบายข้อดีข้อเสียไปอย่างชัดเจนแล้วต่อไปข้าก็ไม่ต้องกังวลจะถูกส่งตัวกลับไปอีก ตอนที่ปรมาจารย์โม่เป็นลม นางเห็นว่าใบหน้าของปรมาจารย์โม่มีบางอย่างผิดปกติ พอนางเดาไปเดามาก็คิดว่าปรมาจารย์กับเซี่ยเฉียวคงเป็นคนคนเดียวกัน แต่มันก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น ในช่วงก่อนและหลังวันแต่งงานของเซี่ยเฉียวอวีเซียนได้ไปที่หอส่งชะตามา 2-3 ครั้งและผู้ดูแลที่นั่นก็บอกว่าปรมาจารย์ออกไปข้างนอกจะไม่กลับมาอีกหลายวัน นางจึงยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีก ตอนนี้พอนางมองดูเซี่ยเฉียวแล้วนึกไปถึงปรมาจารย์โม่ในใจนางก็ยิ่งรู้สึกเลื่อมใสยิ่งนัก พวกนางเป็นหญิงสาวที่อายุยังน้อยเหมือนกันแท้ๆแต่ทำไมถึงได้แตกต่างกันมากขนาดนี้ เซี่ยเฉียวเกิดมาหน้าตาดีนั่นก็ช่างเถอะแต่ความสามารถในการทำนายดวงชะตาของนางก็ยังยอดเยี่ยมขนาดนี้และนางยังเป็นศิษย์ของอาจารย์หลีเข้าไปอีกในใต้หล้านี้นอกจากสตรีสูงศักดิ์ในวังแล้วใครจะเทียบนางได้อีก บัดนี้เซี่ยเฉียวก็แต่งเข้าวังไปแล้วคนที่เทียบนางได้ก็ยิ่งไม่มี แค่รู้จักกับปรมาจารย์โม่แค่นี้ก็ทำให้ตระกูลโจให้ความสำคัญกับเจ้าขนาดนี้ได้แล้วหรือ เซี่ยเฉียวงุนงงเล็กน้อย พวกเขามีแผนการไม่ดีและยังคิดจะใช้วิชาสายมารด้วยอวีเซียนเองก็ไม่ได้ปิดบังนางและเอ่ยออกมาตรงๆข้าเป็นคนเปิดเผยไม่ชอบปิดบังอะไรทั้งนั้นทั้งยังไม่มีความคิดที่จะเกาะอาศัยคนมีอำนาจด้วย เพราะฉะนั้นข้าจะพูดกับแม่นางเซี่ยให้เข้าใจไว้ตรงนี้เลยเพื่อที่ว่าคราวหลังจะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดกัน ท่าทางนางเคร่งขรึมจริงจังขนาดนี้ทำเอาเซี่ยเฉียวตกใจไม่น้อย เจ้าพูดมาเถอะเซี่ยเฉียวรีบเอ่ย พี่ชายของข้าทำงานข้างกายรัชทายาท ข้าเองก็รู้จักปรมาจารย์โม่ปรมาจารย์โม่ก็ยังเป็นศิษย์พี่ของรัชทายาทรัชทายาทให้ความเคารพแก่ปรมาจารย์โม่มากแค่ไหนใครๆต่างก็รู้กันทั่วนอกจากนี้ข้าเองก็อยู่บ้านตระกูลเซี่ยมานานขนาดนี้ความสัมพันธ์กับแม่นางเซี่ยเองก็ถือได้ว่าใกล้ชิดสนิทสนมมาก ฮูหยินผู้เฒ่าตระกูลโจจึงคิดว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่สวรรค์ประทานมาให้ นางคิดที่จะให้พี่ชายของข้าหาโอกาสถวายข้าให้กับรัชทายาท นางคิดว่าข้าเป็นเด็กกำพร้าตัวคนเดียวถ้าหากต่อไปร่ำรวยมั่งมีขึ้นมาก็จะต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณแน่ๆและ พอข้าเข้าไปอยู่ที่จวนรัชทายาทแล้ว เด็กกำพร้าหัวเดียวกระเทียมลีบอย่างข้าก็จะต้องพึ่งพาอาศัยครอบครัวฝั่งมารดาเป็นแรงสนับสนุนซึ่งข้าก็จะต้องเข้าหาใกล้ชิดกับตระกูลโจยิ่งขึ้นไปอีกสนิทชิดเชื้อเหมือนญาติพี่น้องจริงๆอวีเซียนเอ่ยออกมาอย่างชัดเจนในคราวเดียว พวกเขาไม่ใช่คนดีอะไร พี่ชายข้าเองก็โกรธมาก คนทั้งจวนรุมกันกดดันท่านป้าของข้าจนท่านป้าของข้ารำคาญใจมากแล้วตอนนี้ นางบอกว่านางเองก็ต้องการที่จะหย่ามานานแล้วถ้าหากพวกเขายังบีบคั้นกดดันนางอีก นางก็จะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่วุ่นวายจนตระกูลโจอยู่อย่างสงบไม่ได้ จากนั้นนางก็จะทิ้งพวกเขาเสียแล้วไปใช้ชีวิตอย่างอิสเรสี ตอนที่1094บริสุทธิ์ใจ อวีเซียนคิดว่าพวกฮูหยินปากร้ายตระกูลโจพวกนั้นเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว แค่รู้ว่านางรู้จักปรมาจารย์โม่เท่านั้นก็ยังคิดเรื่องเพ้อฝันแบบนั้นออกมาได้ เซี่ยเฉียวและเฟิงหญิงหญิงต่างก็ตกตะลึงอึ้งงันไป เฟิงหญิงหญิงยิ่งงุนงงรัชทายาทเป็นสามีของแม่นางเซี่ย ใช่ข้ารู้ เพราะอย่างนั้นข้าถึงได้ด่าพวกเขาเสียไม่มีชิ้นดี ข้ายังบอกเรื่องนี้แก่พี่ใหญ่เซี่ยแล้วด้วย เมื่อวันที่ใหญ่เซี่ยดื่มเหล้ากับข้าก็ด่าพวกเขาอยู่ทั้งคืน เขาแทบจะเอามีดไปฟันคอพวกนั้นแล้วดีนะที่ข้ายังพอมีสติก็เลยห้ามไว้ก่อน ดีที่ห้ามไว้ก่อนเฟิงหญิงหญิงพ่นลมหายใจออกมา ก็ต้องห้ามไว้ก่อนนั่นแหละ ถึงอย่างไรตระกูลโจเป็นญาติของข้าถ้าหากจะบั่นคอพวกเขาข้าทำเองดีกว่าไม่ต้องลำบากคนอื่นหรอกอวีเซียนท่าทางห้าวหาญ แล้วถ้าท่านป้าของเจ้าจะหย่าจริงๆล่ะจะทำอย่างไรเฟิงหญิงหญิงถามอย่างระมัดระวัง หย่าก็ดีสิอวีเซียนไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เซี่ยเฉียวและเฟิงหญิงหญิงไม่กล้าพูดอะไรต่อหน้าอวีเซียนที่ท่าทางดุดันน่ากลัวอย่างนี้ เซี่ยซีที่นั่งอยู่ข้างๆก็ฟังนิ่งๆโดยตาไม่กระพริบ พวกเจ้าไม่รู้อะไร ตอนนั้นที่ท่านป้าของข้าถูกท่านปู่ท่านย่าส่งมาแต่งงานกับตระกูลโจแทนภรรยาเดิมที่เสียไปก็กึ่งๆขายให้ตระกูลโจนั่นแหละไม่อย่างนั้นหญิงสาวที่ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องคนไหนจะอยากแต่งงานกับคนที่เคยมีภรรยามาก่อนแล้วล่ะ แถมก่อนหน้านี้เขาก็ยังมีลูกชายจากภรรยาเดิมที่ซุกซนมากอยู่แล้วถึง2 คนต้องมารับบทแม่เลี้ยงให้พวกเขาโดยไม่ได้อะไรเลยนี่นะ เมื่อก่อนพี่ชายของข้าอายุยังน้อย นางก็ไม่มีทางอื่นนอกจากต้องทน แต่ตอนนี้พี่ชายของข้าปีกกล้าขาแข็งแล้ว ท่านป้าของข้าก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกถ้าหากจะหย่าจริงๆก็คงถูกคนภายนอกวิจารณ์ต่างๆนานาดูไม่ค่อยดีเท่าไรก็จริงแต่ท่านป้าของข้ารักสันโดษนางจะอยู่แต่บ้านอย่างอิสระก็ได้ขอแค่พี่ชายของข้ากตัญญูต่อนางก็พอเรื่องพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรอยู่แล้วอวีเซียนเอ่ย คนอื่นพูดว่ายอมรื้อวัดดีกว่าการหย่าร้าง แต่คำพูดนั้นใช้กับท่านป้าของนางไม่ได้ ท่านลุงเขยของนางเย็นชาและกลัวท่านป้าไปหมดทุกอย่างทั้งตระกูลโจต่างก็กลัวว่าท่านป้าของนางจะทำร้ายเด็กๆลูกติดพวกนั้น นับตั้งแต่ที่ท่านป้าของนางแต่งเข้าไปพวกเขาก็ไม่เคยมอบความจริงใจให้กับท่านป้าเลยแม้สักนิด หลายปีมานี้ท่านป้าอยู่มาอย่างทุกทนในเมื่อทุกทนมานานขนาดนี้แล้วจะต้องทนทรมานตัวเองต่อไปอีกทำไมหากรู้ว่าเป็นหลุมไฟก็ควรจากไปเสียตั้งนานแล้ว ฟังจากที่เจ้าพูดการออกมาจากที่นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีจริงๆเซี่ยเฉียวเองก็เอตามไปด้วย ถูกต้องอวีเซียนพยักหน้าเรื่องอื่นไม่ต้องพูดคนตระกูลโจพวกนั้นยังสายตาไม่ดีด้วย หรือว่ามีใครตาบอดเฟิงหญิงหญิงสงสัย อวีเซียนขำพรืดออกมาเล็กน้อยข้าหมายถึงว่า พวกเขาคิดจะส่งผู้หญิงอย่างข้าไปหว่านเสน่ห์ใส่รัชทายาทให้ข้าไปแย่งผู้ชายกับแม่นางเซี่ยเจ้าว่าสายตาของพวกเขาดีอยู่หรือ ให้นางไปทะเลาะวิวาทต่อสู้ยังพอทนนี่จะให้นางไปแย่งผู้ชายกับคนอื่น ฆ่านางให้ตายไปเสียเลยดีกว่านางจะได้สบายหน่อย ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเซี่ยเฉียวเองก็อารมณ์ดีแล้ว อันที่จริงแล้วอวีเซียนยังไม่ได้พูดคำที่ทำให้นางโมโหมากกว่านั้นออกมา เจตนาของตระกูลโจก็คือสุขภาพร่างกายของเซี่ยเฉียวไม่ดีคนภายนอกต่างก็พูดกันว่านางจะอยู่ได้ไม่นาน อีกปีครึ่งปีก็คงจะตายแล้วและนางก็สนิทสนมกับแม่นางเซี่ยพวกเขาก็จะฉวยโอกาสจากความสัมพันธ์นี้บางที่นางอาจจะได้เป็นชายารองก็ได้ นางด่าว่าบรรพบุรุษตระกูลโจไปแล้วในตอนนั้น เหลวไหลอะไรกัน ตระกูลโจมีความคิดเช่นนี้ข้าเองก็รู้สึกอับอายและรู้สึกผิดที่แม่นางเซี่ยดีต่อข้า แต่พอข้ามาคิดดูอีกที ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องคิดหาทางแก้ไขข้าสนิทสนมกับแม่นางเซี่ยก็ไม่ควรที่จะทำให้เจ้าเสียความไว้วางใจในตัวข้า หากมีอะไรข้าก็ได้อธิบายกับเจ้าไปหมดแล้วให้เจ้ารู้ว่าข้าบริสุทธิ์ใจอย่าได้คิดว่าข้าเป็นคนจิตใจสกปรกก็พอ อวีเซียนเอ่ย เซี่ยเฉียวกลับยื่นมือไปกุมมือนางไว้เจ้าทำถูกแล้วข้าเลื่อมใสนัก อวีเซียนเองก็ต้องใจกว้างมากพอด้วยจึงจะสามารถพูดเรื่องนี้ออกมาได้อย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาได้ขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ